โอ้โหเป็นห่าน ทำไมฉันไม่ได้เป็นฆาตกรมั่งวะ อยากเป็นบ้างอะ โอ้ คือเกิดมานอกจากแบบ หน้าตาดีแล้วยังจะเป็นคนดีด้วยนะเนี่ย อย่านะ ทำเรา มีทางด้านฝา ทางด้านขวาในร้านตัดผม โอ้คุยอีกแล้ว ตัดผมหนึ่งครั้งแสนฟรีหนึ่งครั้ง จบแล้ว ไปดีกว่า อันนี้มีคนไหมนะ ไหน
พี่แฟนเป็นพี่แฟนเป็นพี่แฟน
ไอ้เจ้าเหยียบศพ
พี่แฟนเป็นพี่แฟนเป็น
ไม่กู
ไม่
กูเพิ่งเดินขึ้นมาเว้ย
ไม่เนาะไม่เนาะ
พี่แฟนเขาขู่ฆ่าผม
ไอ้เจ้าเหยียบศพ
ขู่ฆ่าผมอาแสดงพี่แฟนกับพี่เจมส์
กูเพิ่งเดินขึ้นมา
กูเป็นเซเลบเนาะ
เจมไม่ใช่ไอ้เจมไอ้เจ้าเหยียบศพ
แฟนกับไผ่เป็น
ใช่เพราะตอนแรกกูอยู่กับไอ้ไผ่ไอ้แฟนแค่นั้นแหละ
ไอ้ไผ่
แฟนเขาขู่ฆ่าผม
ไอ้ไผ่ฆ่าและ report
พี่แฟน
เนี่ยเพิ่งเดินขึ้นมาแล้วไอ้ไผ่ก็ report เลย
ไอ้ไผ่เป็น
เฮ้ยมันมี Canadian ใช่มันมี Canadian มันมี Canadian ใช่
ไอ้ไผ่ฆ่าและ report เอง
พี่ข้าวเจ้าเป็น Canadian เอ้ยพี่ลีลาอาจจะเป็น Canadian
กูเป็น Canadian กูเป็น Canadian
เอา
โกหกไผ่โกหกไผ่โกหก
ไม่มีโดโด้ไม่มีมันไม่มีโดโด้ไม่มีโดโด้มันไม่มีโดโด้
เรื่องไผ่
ไอ้ไผ่เหลี่ยมโอเคไอ้ไผ่ฆ่าตัวเองกูสาวไว้ใจ
โดโด้
ไอ้เหี้ยกูโดนทรยศแค่นี้แหละกูโดนทรยศ
เราทรยศอะไร
ทรยศ กูพูด
ไผ่กับเจมส์เหรอไผ่กับเจมส์เหรอ
ฮะ เจมเป็นเซเลบครับแฟนมาตั้งนาน
พี่เจมเป็นไรพี่เจมเป็นไร
เซเลบครับเซเลบครับเซเลบริตี้อะเนาะรู้จักปะ
เซเลบไม่มีในแบบนี้หยอก
ไม่มีก็เฮียนะกูตอบ
หยอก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 
สารไอ้ไผ่เนาะ
ไอ้แฟนเป็น
พี่แฟนเป็นพี่แฟนเป็นมาบอกพี่แฟนเป็นพี่แฟนเขาขู่ฆ่าผมพี่แฟนเป็น
มึงอะสมควรตายที่สุดไอ้ตะโกน
สงสัยใคร
เราสงสัยใคร
ไอ้แฟน ตามเจมานี่
โอเค
ขอตบปลาแป๊บ ยังไม่ได้ปลา
เหมือนกันเหมือนกัน
เย่ได้แล้ว
ไป แฟนใช่ปะ
ไม่ใช่พี่เป็นยิงเหรอ พี่ปิ้วๆได้เหรอ
ไม่ได้
อ้าว ปะ
ทันใดนั้นเมื่อสิ้นเสียงตะโก้ว่าพี่เยเป็นพี่เยเป็นแล้วก็ตายคู่เลย
ไอเยตายด้วย
อ้าว
ใช่
กินกันเหรอหรือว่าไง
ใช่เหมือนน่าจะกินกันเพราะว่าเจมถามไว้ตะโก้โอเคทำไมตะโก้บอกให้เอาปั๊มตรงตรงตรงให้มันตรงมั้งถึงจะเสร็จใช่ปะแล้วคราวนี้เยซิกวิ่งมาแล้วตะโก้บอกพี่เยเป็นพี่เยเป็นแล้วก็มันก็ตายคู่เลย
ก็ซัดกันเลยนะ
เออมันซัดกันเลย ใช่
บอสมีอะไรจะอธิบายในการมุดลงท่อไหมมึงถามคำเดียว
เอ้ย
ฮะ
เอ้ย
ไม่มีอะไร แต่ว่าอันนี้เราข้ามได้อันนี้เราข้ามได้
ได้เหรอ
เพราะ
ว่ามันฆ่ากันเองอะแล้วเราก็จับอะไรไม่ได้อะ
อืมใช่
เข้ามาเห็นตอนไม้เจมยืนอยู่ตรงศพพอดีเลย
ใช่เอางั้นเจมจะฆ่าสองทีมันก็ไม่ได้ถูกปะล่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ถูกไหมล่ะถูกไหมล่ะ
ก็ข้ามสิ
มือกดข้ามสิ
หรือว่าพี่อยากจะโหวต
เอากูโดนอีก
พี่อยากจะฆ่าใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
อ้าว
แกนี่แหละจะไปศพ
ต่อไป
ไม่ทำ quest คนเดียวดีกว่าไม่รู้แล้วขอเล่นแบบถอนสมองแล้วกันโอ้เห็นแล้วนิ้วมือด้วย งานพี่กิวจะมาฆ่าเราใช่ไหมล่ะ
บอส
ทำไมอ่ะ
บอสเป็น
ใช่หรอ
มันมุกเดิม
อุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้
ไปทางไหนอ่ะ ทำไงอ่ะ
แต่ทำเองครับ เจเป็นคนทำ quest เจเป็นคนทำ quest
แจง
ครับ
แจงไปดูนี่ดิ
อะไรอ่ะ
นี่เจแฟนด้วยแฟนเอาแฟนมาแฟนมาแฟนมาไอแฟนมาก่อนแฟนมาก่อนแฟนมาแฟนมาพี่มาพี่มาพี่แจงมาพี่มากันแค่นี้พอมาแค่3คนพอมา3คนพอ
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรอ่ะ
ไม่อย่าไปอย่าไปอย่าไปฉันรู้ว่าบอยเขาเป็นอะไรเว้ย
เร็ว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 
เขาจะจามใส่พวกแก
แฟนมายืนตรงนี้แฟนยืนตรงนี้แฟนยืนตรงนี้แฟนยืนตรงนี้
เออว่ะมีนกพิราบ
เฮ้ยระเบิด
ระเบิดด้วยระเบิดด้วยอุ้ยไม่อยู่
โอ้โลวไอแฟนเป็นเหรอไอแฟนเป็นใช่ปะ ไอแฟนเป็นใช่ไหมเขาจะ
ไอ้แฟนเป็นไอ้แฟนโยนระเบิดใส่พี่เลย
อะไรนี่มีได้ยินเสียงระเบิดเมื่อกี้เนี่ย
แฟนตายแล้ว
แฟนตายเหรอ
ไอ้แฟนทำไมแฟนตายอ่ะ
พี่แจงคนนี้พี่แจงคนนี้เจมนี่เจมนี่เจมนี่
ไม่เมื่อกี้เพิ่งไปดับไฟมา
พี่แจงมาตรงท่อนี่พี่แจงมาตรงท่อ
ท่อทำอะไรได้
ไอเจมเดินไอ อ่ะ พี่แจงเดินออกไปตรงข้างหน้าท่อ
เฮ้ย เฮ้ยเท่ว่ะ
อย่าบอกใครนะ
ตายแฟนตายใช่ไหมเพราะพี่โยนระเบิดใส่แฟน
ใช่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 
พี่เป็นคนจะโยนระเบิดใส่แฟนเพราะไอ้แฟนมันโยนไปถึงพี่แบบ15 วิอ่ะ
อ้าว
แฟนมันโยนถึงพี่เพราะว่าตอนนั้นพี่ยืนอยู่ติดกับแฟนแค่2 คน อันนี้ไม่รู้ละ
แต่ผมว่าพี่จิ๋วอาจจะเป็นนะ
ก็บอกแล้วพี่เป็นแคนาเดียนไอ้ไผ่มันจะเป็นเหมือนพี่ได้ไงเล่า
อ๋อเอาเหรอ แล้วชัวร์ใช่ไหมว่าไอ้ไผ่เป็นแคนาเดียน ไม่เป็นแคนาเดียน
พูดก่อน
ไม่มันก็ไม่รู้อยู่ดีสิพี่
ก็ไม่รู้จะรู้ได้ไงอ่ะ
อ่ะผมบอกพี่จิ๋วอะ
ผมบ่นบอสอ่ะได้กันไป
อ้าว กดข้ามไปแล้ว
อ้าวแล้วทำไมมาลงตรงเนี้ย
เจไม่บอกใครแล้วครับบอสเจไม่ได้บอกใครเลยครับเจเงียบกริบเลย เจเงียบแล้วครับ เจคิดว่าพี่จิ๋วไม่เป็นแล้วก็พี่กุณไนท์อ่ะพี่กุณไนท์เมื่อกี้เราเดินเจอกันพี่กุณไนท์ไม่ได้เป็น เจสงสัยพี่ข้าวเจ้าเขา
เจ้าอยู่กับพี่นะ
อยู่กับพี่จิ๋ว
ขอโทษนะพี่แจง
ฉันไม่ได้เป็นฉันเป็นห่านปกติเลยเชื่อสิเชื่อสักครั้งหนึ่งได้ไหม สงสัยข้าวเจ้าจริงๆเชื่อนะ
ไม่
ได้โปรด
พี่แจงบอกว่า
ฉันเป็นคนโหวตศพ
อะไรสักอย่างกับบอสอ่ะ
บอสให้สัญญาว่าบอสบอกว่าห้ามบอกใครนะ ฉันก็เลยบอกไม่ได้ เชื่อสักครั้งหนึ่งได้ไหม โอ้โห ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ
แม่งโดนหลอก เอาจริงนะเว้ยเหมือนกูโดนมาล่ามาฆ่ามาตายอ่ะดูท่ออ่ะ
ไม่พี่นายเขารู้พี่นายเขารู้พี่นายเขารู้พี่ข้าเจ้าเป็น
เขาช่วยกันเหลือกันเขาช่วยเหลือกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เขาช่วยเหลือฆาตกร
พี่จิ๋วตายเนี่ยพี่จิ๋วตายเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยเห็นกูรอเลยเห็นพี่จิ๋วตายแน่
พี่จิ๋วเชื่อใจพี่ข้าเจ้าแต่ไม่เชื่อใจพี่กูไนท์ เอา
เรียบร้อย
เอา เอา เอา
เอา
เป็นเหลือยังไง เอา
เอาพี่จิ๋วงงพี่จิ๋วงงต้องทำอะไรต่อแล้วก็
เรียบร้อย
เย้
ไอ้กูดห่านน้อยผู้น่าสงสาร หลงกลในข้าว
สำหรับวันนี้ก็ฝันดีที่
เออไม่อยากเล่นด้วยแล้วปวดหัวว่ะ
เจโดนฆ่าต่อหน้าพี่เจ